Welcome back to Auto Car วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับมินิแวนจากโตโยต้าที่ได้รับความนิยมสูงในญี่ปุ่น และเริ่มเป็นที่สนใจในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยนั่นก็คือ Toyota Voxy สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมพร้อมดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีอัดแน่น และฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่เริ่มจากดีไซน์ภายนอกโทคือ Voxy สองพันยี่สิบห้า มาในแนวทางที่เน้นความทันสมัยดุดันและสปอร์ตมากกว่ารุ่นก่อนกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบเงาดำพร้อมพร้อมไฟหน้าแบบเลเซอร์แยกส่วนสองชั้นทำให้หน้ารถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นพร้อมพร้อมที่แคมราหนึ่งแฮทรงยาวเฉียบคม ขับเน้นความพรีเมียมฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรงและเป็นเหลี่ยมมุมมากขึ้น กันชนหน้ามีเส้นสายที่ต่อเนื่องไปยังด้านข้างของตัวรถล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบหกถึงสิบเจ็ด นิ้ว เสริมภาพลักษณ์ที่ทันสมัยโดยเฉพาะในรุ่น สี่ และ บี ที่มีรายละเอียดตกแต่งรอบคันแบบสปอร์ตด้านข้างตัวรถโดดเด่นด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งที่เปิดปิดได้ง่ายเพียงกดปุ่มหรือใช้ระบบสัมผัสฝาท้ายยังเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมพร้อมระบบแฮนด์ฟรีเพียงเตะเท้าใต้กันชนท้ายก็สามารถเปิดได้สะดวกไฟท้ายแบบเลดแนวยาวเชื่อมทั้งสองฝั่งทำให้มองจากด้านหลังแล้วดูโดดเด่นไม่แพ้ด้านหน้าพร้อมพร้อมดีไซน์ไฟเบรกแนวตั้งที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและเป็นเอกลักษณ์ของ Voxy อย่างแท้จริงเมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารโทคือ Voxy สองพันยี่สิบห้า จะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและการจัดวางพื้นที่อย่างชาญฉลาดอคอนโซลหน้าออกแบบให้เรียบใช้งานง่ายพร้อมพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และทิ้งดึงห่อระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบแยกฝั่งซ้ายขวาและมีระบบฟอกอากาศแนโรอเอ็กซ์พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมพร้อมแป้นควบคุมจอและระบบช่วยเหลือต่างๆหน้าปัดเรือนไม้แบบดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ชัดเจนและสามารถปรับเปลี่ยนธีมแสดงผลได้เบาะนั่งใช้วัสดุผ้าพรีเมียมหรือเลือกเป็นหนังสังเคราะห์ในรุ่นท็อปปรับระดับด้วยไฟฟ้าฝั่งคนขับและมีระบบอุ่นเบาะในบางรุ่นความโดดเด่นของ Voxy คือการจัดที่นั่งแบบ เจ็ด ที่นั่งเบาะแถวที่ สอง แบบแคปพิวซี่พร้อมพร้อมที่วางแขนและทางเดินตรงกลางกว้างพอให้เดินผ่านได้สะดวกเบาะแถว สาม สามารถพับเก็บขึ้นด้านข้างเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระและยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารทุกแถวรวมถึงพอร์ตซอชาร์จไฟทุกตำแหน่งภายในยังมีหลังคาซันรูฟคู่ขนาดใหญ่ไฟแฮมวีดแลและม่านบังแดดในทุกประตูระบบความบันเทิงด้านหลังมีหน้าจอแบบพับเก็บได้ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับการเชื่อมต่อแอร์แม่และการแสดงผลจากหน้าจอหลักในด้านสมรรถนะ Toyota Voxy สองพันยี่สิบห้า ใช้ระบบไฮบริดใหม่ที่พัฒนาให้แรงขึ้นและประหยัดยิ่งกว่าเดิมเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบขนาดหนึ่ง แปด ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ซึ่งตอบสนองได้ดีในเมืองและมีความนุ่มนวลในการขับขี่ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับหน้าวงเล็บเปิดแอฟวงเล็บปิดและขับเคลื่อนสี่ร้อยฟอร์สำหรับผู้ที่ต้องการความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนนอัตราประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่ สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถมินิแวนขนาดกลางช่วงล่างหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ torsion beam ได้รับการปรับจูนให้เหมาะกับผู้โดยสารจำนวนมากให้ความนุ่มนวลแต่มั่นคงแม้ขับบนทางขรุขระเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารลดลงอย่างชัดเจนจากการเสริมวัสดุกันเสียงรอบคัน Toyota Voxy สองพันยี่สิบห้า ยังจัดเต็มด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบ Clean System ตรวจจับคนเดินถนนกลางคืน ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติทูแบนสักกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนมุมอับสายตา และเซ็นเซอร์รอบคันในด้านราคาจำหน่าย Toyota Voxy สองพันยี่สิบห้า ในญี่ปุ่นเริ่มต้นที่ประมาณ สาม สอง ล้านเยนหรือราว แปดแสนสองหมื่น บาทสำหรับรุ่นเบื้องต้น และสูงสุดไม่เกิน สี่จุดสาม ล้านเยนหรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท หากนำเข้าไทยโดย grey market ราคาหลังภาษีอาจพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ สอง สองที่ สองจุดเจ็ด ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและรุ่นย่อยสรุปแล้วก็คือ Voxy สองพันยี่สิบห้า เป็นรถมินิแวนที่ตอบโจทย์คนเมือง ครอบครัวใหญ่ หรือผู้ที่ต้องการรถใช้งานอเนกประสงค์ที่มีความหรูฟังก์ชันครบประหยัดน้ำมัน และยังคงมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงในแบบฉบับโตโยต้าหากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและเดินทางไกลได้สบาย ต่อ Voxy รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องอาหอเขาเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบาย